แต้มเป็น3นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน92 93นะครับผลออก93ก็มาบนอีกแล้วนะครับ3งวดติด สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็มาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2ชุดจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสถิตินี้ก็จะเป็นในที่ใน4นะครับ4งวดติดเนาะ4งวดติดนะครับก็ขอให้เข้าอีกด้วยกันนะ2ชุดพอได้ดุลนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเนาะนี่แหละนะก็ขอให้นะครับลงงวดแรกเข้าเลยแล้วกันนะเข้าเป็นงวดที่5นะครับมาดูสูตรกันนะครับเนาะอันนี้เป็นหลัก10นะฮะส่วนหลักหน่วยจะมีเด่น2ตัวนะจับคู่ไปก็เป็น96 97สำหรับเข้ามาตั้งแต่วันที่16นะครับ16 เมษายนแล้วนะสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ออกไปในที่ใน5 5 9 8เนาะล่างก็จะเป็นในที่79นะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในงวดแรกนะครับเนาะถัดมานะครับสำหรับในงวดถัดมานะอันนี้ก็ไปเข้าในที่ในล่างเนาะ7997ถัดมานะครับหลัก10ให้6หลักหน่วยเป็น0แล้วก็1นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน116ล่างก็จะเป็น17นะครับเนาะอ่ะก็ไปในที่ในบนเนาะสำหรับบนล่างถัดมาวันที่16นะครับพฤษภาหลัก10 90นะครับ01เนาะหลักหน่วย01ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน690ล่าง60นะครับงวดที่3แล้วเนาะถัดมานะครับวันที่1มิถุนายนนะครับหลัก10ให้9หลักหน่วยเป็น2แล้วก็3นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน5 9 3นะครับแล้วก็42นะอ่ะนี่แหละนะครับก็แล้วสลับเข้ามาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับแต่หลังๆเนี่ยนะครับ3งวดแล้วนะครับที่ไปออกนะฮะในที่ในบนเนาะ3งวดวันนี้จะมาออกบนหรือเปล่านะครับมาดูวิธีการนะครับขั้นตอนของในสูตรนี้กันเลยนะอาจจะย้อนไปตั้งแต่ในเริ่มแรกเลยว่าเอ๊ะนะครับมันจะเข้าไหมนะครับเนาะอ่ะลองคำนวณไปพร้อมกันดูหรือลองดูไปพร้อมกันนะครับในหาในหลัก10นะครับเราจะนำในที่หลักพันนะครับ ดึงลงมานะครับก็คือ3ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับส่วนในที่นะครับในหลัก10ล่าง จะคูณด้วยเลขคงที่นะครับ5แล้วก็9ส่วนในหลักหน่วยล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับแค่นี้เลยนะครับในงวดถัดมาก็เนี่ยคูณเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะตัวนี้ดึงลงมานะครับ95เป็น45 9 9เป็น81นะครับคูณกันเนาะ0คูณอะไรได้0เด้อนะฮะก็จับบวกกัน3บวกกันกับ5เป็น8 8บวกกันกับ1นะครับก็จะได้9เนาะสำหรับในที่ในหลัก10นะครับต่อไปในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่หลักหมื่น นะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักพันคูณด้วยเลขคงที่4นะครับแล้วก็ในหลัก10นะครับคูณด้วยเลขคงที่8นะครับเนาะ0คูณอะไรได้0นะครับ3 4เป็น12เนาะนะครับ8คูณ8นะครับ8 8นี่ก็จะได้นะครับในที่ใน64จะบวกกันนะครับเนาะ2บวกกันกับ4นี่ก็จะได้ในที่ใน6นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วก็จะเพิ่ม แต้มนะครับเพิ่มแต้มไปจาก6ก็จะได้7ก็จะได้ในชุดนี้นะครับหลัก10 9หลักหน่วย6กับ7ผลออก7 9นะก็ไปในที่ในล่างนะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะในตรงหลักพันนี่ก็ดึงลงมาเนาะก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับก็คือ3นะส่วนในหลัก10ล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9นะในหน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่5แบบนี้นะครับ7 5เป็น35เนาะ7 9นะครับ7 7 9เป็น63เนาะแล้วก็95เป็น45เด้อนะครับ จะบวกกันตัด5บวก5เป็น10เนาะก็จะเหลือใน3บวก3ก็จะได้6นะครับสลับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นคูณด้วย9หลักพันคูณด้วย4นะครับแล้วก็ในหลัก10นี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่8เท่านี้เลยนะครับแล้ว49นะฮะเป็น36เนาะ43เป็น นะครับ12แล้วก็89นะครับเป็น72เด้อนะฮะก็จับบวกกัน6บวก2เป็น8นะครับ8บวกกับ2ก็จะได้ในที่0นะครับเพิ่มแต้มเนาะ0ก็จะเป็น1นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน6061นะผลออก116ก็ไปเข้าบนนะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับนำในหลักพันดึงลงมานะ แล้วก็ในหลัก10ล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9หน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ15ได้5 19ได้9นะครับ75เป็น35นะครับก็จะบวกกัน5บวก5เป็น10ก็เหลือ9เนาะก็จะเป็น9นะครับในที่ในหลัก10เนาะต่อไปในหลักหน่วย นำหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักพันนี่คูณด้วย4นะครับแล้วก็ในที่หลัก10บนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ9 9 8เป็น72เนาะแล้วก็0คูณอะไรได้0 1 8ได้8เด้อนะครับก็จับหัวกันก็จะได้ในที่0นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1นะฮะก็90 91นะผลออก90ตรงๆแล้วก็ไปเข้าในที่ในบนนะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหลักพันดึงลงมาบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังนะครับแล้วก็หลัก10ล่างคูณด้วย5แล้วก็9หน่วยล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5 6 5เป็น30 6 9นะครับก็จะได้ในที่ใน54 0คูณอะไรได้0เนาะก็จะบวกกันนะครับ5บวกกันกับ4นี่ก็จะได้9นะครับในหลัก10นะครับต่อไปในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9เนาะแล้วก็หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่4หลัก10นะครับหลัก10จะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ0คูณอะไรได้0นะครับ5 4นี่เป็น20นะครับแล้วก็9 8เป็น72แล้วก็จะบวกกันนะครับ0บวก0บวก2ก็ได้2นะครับ0บวกเพิ่มแต้มเป็น3นะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ใน92 93นะครับผลออก93ก็มาบนอีกแล้วนะครับ3งวดติดเลยนะครับก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะฮะเนาะอ่ะหลักพันดึงลงมา0หลัก10ล่างคูณ5กับ9หน่วยล่างคูณ5 4 5 20นะครับ4 9เนาะก็จะได้ในที่ใน36 2 5เป็น10นะครับก็จะปลูกกันนะก็จะเป็นในที่ใน6ตัวเดียวแข่งหลัก10ต่อไปในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ 9,000 คูณ4นะครับ10บนคูณ8นะครับ39เป็น27นะ0คูณอะไรได้0นะครับ7 8นะครับ7 5 9 8 4เป็น72นะครับเนาะอ่ะจับบวกกันก็จะได้ในที่ใน7บวกกับ2ได้9นะครับ0บวกเพิ่มแต้มเป็น0 6นะครับหลัก10 6 9 0อ๋ออ่ะ6นะครับ90นะครับ6960แค่นี้นะครับหรืออาจจะจับ90เนาะเผื่อจะออกอีกนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับแนวทางเนาะก็ขอให้เดินดีเข้าอีกแล้วกันนะครับใครชอบซื้อไว้ติดไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขมันจะออกในตัวไหนนะครับก็ขอให้สูตรมันเดินดีเข้าอีกแล้วกันนะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยแล้วกันนะครับใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกกันในงวดนี้เด้อนะครับงวดที่แล้วใครถูกน้อยงวดนี้ก็ขอให้ถูกเยอะแล้วกันนะครับเนาะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะคนจะถูกซื้ออะไรก็ถูกสำหรับในคลิปนี้2ตัวนะครับ2ชุดนะ2ชุดจับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็อาจจะนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงชุดสรุปให้นะครับชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะสรุปทั้งบนทั้งล่างสรุป3ตัวตรงๆ2ตัวบน2ตัวล่างนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูกันนะครับสำหรับในวันพฤหัสตอนเย็นๆเนาะเดี๋ยวได้ดูกันในที่ช่องทางนี้เลยชุดสรุปนะครับเนาะอันนี้เป็นชุดเก่าๆนะครับ สูตรเก่าๆเนาะตามกันได้นะครับเนาะ ที่ผมมั่นใจก็คือสูตรนี้แหละมันจะเข้าในตัว ตัดนี่แหละสูตร3ตัว19ปีนะครับยังไงก็ขอให้ที่ผมมั่นใจเนี่ยขอให้มันออกในนี้แล้วกันนะอย่าลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะฮะสูตร3ตัวนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ